ครับสวัสดีนะครับสสรวีเล็กอุทัยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือฝ่ายนิติบัญญัตินี้เนี่ยก็ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับทางสภาของเราก็มีการพิจารณาเรื่องของกฎหมายสำคัญ อยู่หลายๆกฎหมายเลยนะครับกฎหมายหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือกฎหมายพรบอากาศสะอาดซึ่งจะมีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศให้กับประเทศไทยของเรานะครับ รวมไปจนถึงอีกพรบหนึ่งครับที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันและกำลังจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรของเราครับนั่นก็คือกฎหมาย climate change หรือกฎหมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งจะมีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยลดปัญหาการปล่อยก๊าซ เรือนกระจกนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่เราสามารถพบเจอและเห็นได้ชัดมากขึ้นในสังคมปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปภาวะโลกร้อนเอลนิโญและนินยาต่างๆนะครับซึ่งก็ ถ้ากฎหมายทั้งสองฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วมีผลประกาศบังคับใช้แล้วก็จะเป็นส่งผลอย่างมากในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเรานะครับสามารถเอ่อเข้าใกล้สนธิสัญญาต่างๆที่เราไปทำไว้กับนานาประเทศได้ไม่ว่าจะเป็นสนธิสัญญาปารีส คอป ยี่สิบหก นะครับหรือแม้กระทั่งตัว ซี แบม ซึ่งทางเราก็ได้มีการทำสนธิสัญญากับประเทศยุโรปไว้ในการควบคุมการส่งออกหรือสินค้าที่มีการปลดปล่อยคาร์บอนสูงนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นส่วนเป็นกฎหมายสำคัญที่ถ้าหากว่าเราผ่านออกไปแล้วก็จะมีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยลด ปัญหามลพิษทางอากาศรวมถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ของประเทศไทยเรานะครับซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปจนถึงการทำงานของรัฐสภาซึ่งตอนนี้ในออฟฟิศของรัฐสภาเราเองก็มีการกำหนดนะครับระเบียบในการทำเป็น Green Parliament และหรือ Green Office ด้วยนะครับซึ่งจะมีส่วนอย่างมากแล้วก็ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของหน่วยงานแล้วก็ของหน่วยงานต่างๆในประเทศไทยเราในต่อไปนะครับในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกการปล่อยก๊าซคาร์บอนนั้นค่อยๆลดลงไปจากประเทศไทยของเราครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับช่วยกันครับขอบคุณครับ